Burn ดอก 12 นะครับผม เปิดด้วยแอปเจนนะครับ ความถี่นะครับ ตอนนี้ที่ 38 เฮิรตซ์นะครับผม 38 เฮิรตซ์นะครับ burn ดอก 12 ก่อนนะครับผม ตอนที่แล้วผมไม่ได้ burn นะครับ ผมคือดอกมาถึงแกะกล่องแล้วก็เอายัดใส่ลงตู้เลยนะครับผม ไม่ได้ burn ดอกก่อนเอาลงตู้นะครับ เสียงเบสมันก็เลยออกแข็งไปหน่อยนะครับ อันนี้ถอดออกมา burn ข้างนอกนะครับผม ต้อง run-in ใหม่ก่อนนะครับ แรมแดงนะครับผม แรมนอแม็ก2ชั้นนะครับ มันก็จะแข็งหน่อย ก็เลยต้อง run-in ให้แรมมันยืดหยุ่นกว่านี้ก่อนนะครับ แรมมันยังแข็งอยู่ ขอ run-in ก่อนนะครับ ใช้ power 3,000 วัตต์นะครับ DZ นะครับ ตัวบราซิลเอาเก็บไว้ก่อนนะครับ ใช้ตัวนี้ไปก่อนนะครับ burn ไปเรื่อยครับผม run-in ไปเรื่อยให้ spider มันยืดหยุ่นกว่านี้นะครับ ตอนนี้มันยังแข็งอยู่นะครับ ปรับความถี่ลงนะครับ ปรับลงประมาณ 30 เฮิรตซ์นะครับ เลือดจะต่ำกว่านี้ก็ได้นะครับ นี่ครับ เร่งเร็วนะครับ กล้องไม่เห็นนะครับ เบิร์นดอกไปก่อนครับผม เป็นดอก 12 นะครับแม่เหล็ก180นะครับ หนา 25 มิล2ก้อนนะครับ แรมแดงนอแม็กนะครับผมไว้75.5 นะครับ โอเคนะครับผม คลิปนี้